น้ำจิ้มไปครึ่งแก้วแล้วครับทุกคน อืม สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินน่ากินมากเลยครับทุกคนกั้งกระดานครับจากร้านนี้นะครับผมตึ้งครัวตังเกจากขนอมนครศรีธรรมราชเลยนะครับเขาส่งมาเขามีอาหารหลายอย่างนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราเลือกที่จะกินเป็นกั้งก่อนนะครับเดี๋ยว กี้จะเป็นเมนูอาหารใต้ตามมาอีกทีหนึ่งนะครับมีหลายเมนูเลยแต่ว่านะครับกั้งเนี่ยเราขอเป็นพิเศษเลยว่าเราอยากที่จะกินนะครับอุ้ยน่ากินมากทุกคนนะครับเขามาเป็นแพ็คครับผมเนี่ยแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็เอาไปนึ่งนะครับอุ่นแค่นิดเดียวครับเพราะว่าเขาทำสุกมาแล้วนะครับกั้งกระดานอ่ะกี้ไป อ่านมาแล้วนะครับในวิกินะครับก็คือจริงๆมันคือมันคือกุ้งชนิดหนึ่งนะครับที่มีลักษณะคล้ายกั้งเขาก็เลยเรียกกั้งนะครับก็สรุปก็คือกั้งอะแหละ ขอลองท้องด้วยอะโวคาโดนิดนึงอืมอืม อร่อยอะอะโวคาโด มันมันมันเนาะกินกับจิ้มซีฟู้ดดูอืม อืม ได้ อืม ลองท้องเรียบร้อยแล้วครับป่ะเดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลยเอาตัวใหญ่ๆเลยครับเราไม่ต้องแบบว่ารีรอนะครับนี่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับเนื้อเขาจะแบบว่า น่ากินมากคือหอมมากตอนนี้มันมีความคล้ายกุ้งแหละปกติกี้ไม่ค่อยกินกั้งนะเพราะว่ารู้สึกว่า ขี้เกียจแกะนะครับแกะยากนะครับแต่ว่าอันนี้ อืม อืมอร่อย เนื้อแน่นมาก อืม อืมยังรับรับรู้ได้ถึงความสดอยู่เลยอ่ะ กั้งกระดานจากครัวขนอมครับอืม จากครัวตังเกขนอมครับน้ำจิ้มข้นๆของเราเลยอืมแบบนี้เลยนะครับ อืม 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 อร่อยมาก น้ำจิ้มวันนี้คือคือความเข้มข้นเบอร์สุดพริกหกสิบเม็ดครับผมอืม เยอะมากนะครับแล้วก็รสจัดจ้านดีมากตัวใหญ่นะเนี่ยขนาดที่มันแกะแล้วก็นึ่งมาแล้วอะครับมันยังใหญ่ขนาดนี้เลยแสดงว่า ตัวเป็นๆของมันต้องใหญ่มากแน่เลยอันนี้เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มของเขาดูนะครับของทางร้านเป็นแบบซีฟู้ดแบบว่า ต้นตำรับ ของเราคือแบบดัดแปลงมาแล้วใส่ปลาลงปลาอะไรเรียบร้อย อืม อืมอร่อยเลยนะเนี่ย กลมกล่อมครับไม่เปรี้ยวเกินเฮ้ยอร่อย อืม เราชอบเลยนะเนี่ย ซึ่งเขาจะมีให้ใน ในแพ็คเรียบร้อยแล้วครับ น้องกั้งคือกุ้งตัวแบนอ่ะเราสรุปให้กั้งคือกุ้งตัวแบน ที่เนื้อจะแน่นกว่า อืม เนื้ออย่างกับเนื้อปู เนี่ย เนื้อไม่เละเลยครับแน่นๆอย่างนี้เลย จิ้มซีฟู้ดเราข้นมากเลยมันเนี่ย จัดจานแบบปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กในสไตล์ของเรา โอ้ย จวดมากวันนี้น้ำจิ้ม ใส่พริกเยอะไป เผ็ด อร่อยมาก สลับกันกับน้ำจิ้มของทางร้าน อืม อร่อยนะ แต่เราจะขออนุญาตที่จะไม่ได้ซดน้ำจิ้ม ของคนอื่นนะครับ <laughs> ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวโดด กลมกล่อม อืม ชอบ ทำไมน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องแบบทำเปรี้ยวเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแบบว่าเปรี้ยวอย่างเดียวอ่ะคือมัน มันต้องมีความกลมกล่อมไหมครับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะอืม อาจจะเปรี้ยวเปรี้ยวนำแต่ไม่ใช่เปรี้ยวโดดอะครับอืม อย่างเงี้ยถูกต้อง เนื้อมันแน่น มันสด มันยังมีความความหอมของอาหารทะเลแล้วไม่ใช่กลิ่นของแบบที่มันไม่อร่อยหรือมันไม่ดีหรือมันไม่สดแล้วครับคือกลิ่นของความสดมาก น้ำจิ้มไปครึ่งแก้วแล้วครับทุกคน อืม อิ่มแล้วว่ะ อยู่ดีก็อิ่ม ปิดท้ายนะครับทุกคน กั้งกระดานจากครัวตังเกขนอม นครศรีธรรมราชครับ เรียบร้อยครับทุกคนกั้งกระดานนะครับจากครัวตังเกขนอมนครศรีธรรมราชครับส่งตรงมาเลยนะครับเขาทำพวกอาหารทะเล ปรุงเสร็จนะครับพร้อมทานแล้วก็แช่แข็งแล้วก็เป็นอาหารใต้ด้วยนะครับส่งแบบแช่แข็งมาเลยนะครับกี้ว่าเฮ้ยมันคุ้มมากเลยนะตอนนี้ที่มันมีพวกขนส่งที่สามารถรักษาอุณหภูมิหรือแช่แข็งมาได้นะครับทำให้เรากินได้กิน อาหารที่หลากหลายที่เราอยากกินเพราะว่าช่วงนี้เราไปไหนมาไหนไม่ได้เราก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้แทนครับเราคิดถึงอาหารใต้เราคิดถึงอาหารเหนือก็สั่งมากินกันที่บ้านได้เลยแบบนี้ดีกว่านะครับแล้ววันนี้คืออาหารทะเลก็สดมากจริงๆอร่อยครับน้ำจิ้มเขาเนี่ยรสชาติกลมกล่อมเลยแหละชอบที่มันแบบไม่เปรี้ยวโดดนะครับกลมกล่อมดีมากแต่วันนี้กี้กินไม่หมดจริงๆนะครับก็ต้องบอกแบบนี้ว่ามันไม่หมด <laughs> กั้งเขาจะมีความเนื้อแน่นกว่ากุ้งครับเนี่ย คือ นึ่งมาแล้วยังตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่ไม่อยากจะนึกถึงตอนที่มันเป็นๆว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับเอาล่ะถ้าเกิดว่าใครชอบแล้วก็อยาก ที่จะกินตามอันเนี้ยร้านเนี้ยกี้แนะนำนะครับสามารถไปสั่งได้นะครับนี่ทิ้งหน้าเพจทั้ง Facebook ไอ จี อะไรเงี้ยเขาไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ตรงใต้คำอธิบายคลิปให้นะครับว่าสามารถสั่งได้ที่ไหน โอเค ลาไปเพียงเท่านี้ครับกินอร่อยไปด้วยกันเนาะทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ